สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 18 กันยายนนะครับ คือเมื่อวานตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าดาวฟิวเจอร์เนี่ยลบไปประมาณ 300 ใช่ไหมฮะ เปิดตลาดมาก็ดึกดำดื่ยนะฮะ ลงต่อเนื่องหน่อย แต่สุดท้ายแล้วก็มีการไล่ขึ้น เพราะว่าหลังจากที่มีการรายงานนะครับ ตัวเลขของผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยปรากฏว่า มันอ่อนตัวลงมาไงนะครับ อยู่ในระดับแบบ เรียกได้ว่า ลงมาต่ำล้านนะครับ ลงมาต่ำล้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เลยกลายเป็นมองว่าตัวทิศทางเรื่องของตลาดแรงงานเนี่ยมันดีขึ้นอีกแล้วมันค่อนข้างดีขึ้นต่อเนื่องนะครับก็ภาพมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยเหมือนจะมีการไล่ขึ้นดาวโจนส์เกือบจะพลิกเป็นบวกนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็เห็นการ sell off ลงมาในช่วงท้ายตลาดนะครับภาพของการ sell off ที่ลงมาในช่วงท้ายตลาดเนี่ยผมก็ไปเช็คในพวก Tech Stock ก่อนละกัน ไปโฟกัสที่ตัว NASDAQ 100 นะครับ NASDAQ 100 ก็รวมตัว 100 หุ้นดีๆใน NASDAQ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็น Big Tech นะครับ ก็จะพบว่าบรรดา Tech Stock ทั้งหลายดิ่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น eBay Tesla นะครับ Facebook นะครับ Apple ก็ลบประมาณ 1% กว่าไม่ได้ติดโพยนะฮะ เพราะวันนี้มันสุดๆแค่ประมาณ 2% นะฮะ ก็ลบกันเพียบอ่ะหุ้นลบมีถึง 85 ตัวนะฮะ หุ้นขึ้นมี 17 ตัวเองเท่านั้น ภาพโดยรวมแล้วติดลบไปกว่า 1.5% นะครับ ดูแล้วก็ดูค่อนข้างเหนื่อยนะ ดูแล้วค่อนข้างเหนื่อยนะครับสำหรับใครที่อาจจะมองที่ตลาดหุ้นอเมริกา คือเห็นอาการแบบนี้ก็ ดูเหนื่อยอะโซนที่คงมีโอกาสลงต่อเยอะนะครับสำหรับตลาดหุ้นอเมริกานะครับอันนี้จะเป็นแรงกดดันอย่างหนึ่งให้เรา แต่ถ้าเกิดเป็นตลาดหุ้นอเมริกาลงผมไม่ค่อยกลัวนะ เอาจริงๆคือบ้านเรามันเริ่มเห็นแล้วว่าหุ้นใหญ่อะมันมีแรงรับอย่างเมื่อวานเราก็คุยกันใช่ป่ะว่า ตลาดเนี่ยจะเห็นแรงรับของปตท.ก็เห็นกันอยู่ว่าปตท.มันไม่ค่อยลงแล้วเป็นไงครับบวกอีกต่างหากนะฮะ บวกอีกต่างหากนะฮะปตท.นะฮะก็บอกแล้วว่าดิว PTOR เนี่ยกลต.เขาไฟลิ่งนับหนึ่งแล้วนะครับเพราะนั้นปตท.ก็มานะครับแล้วอย่างเมื่อคืนเนี่ยน้ำมันมันก็ขึ้นอีกอันนี้เมื่อวานน้ำมันก็ขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ผมนะดังนั้นคืนนี้วันนี้ปตท.สผ.ปตท.ก็จะช่วยเรานะฮะดีไม่ดีอีแก๊งโรงกลั่นทั้งหมดมันก็จะขึ้นด้วยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเอสโซคือปรับเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยท็อปก็น่าจะขึ้นตามนะครับภาพรวมของวันนี้มันเลยอาจจะไม่ได้ย่ำแย่อะไรมากหรือแม้กระทั่งอาทิตย์หน้าก็คงไม่ได้ย่ำแย่ภาพของ Set 50 ก็น่าจะมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะฮะต่อเนื่องเมื่อเทียบกับ Set Index นะครับคือลงก็อาจจะ อาจจะลงอ่ะเราจะลงตามกันแต่ว่า Set 50 อาจจะไม่ได้ลงเยอะเท่ากับเซ็ตนะครับหรืออาจจะลงได้ดีกว่าก็ รอดูกันนะผมก็คิดว่ากลุ่มพลังงานอาจจะกลับมาเป็นพระเอกได้ในวันนี้ดีไม่ดีกลุ่มแบงก์วันนี้ก็จะช่วยด้วยนะครับเพราะว่า เห็นโพสต์ตามในห้องไลน์ว่ามันมีเรื่องของผล Stress Test ในเมืองไทยเนี่ยปรากฏว่าแต่ละแบงก์เขาผ่านฉลุยนะครับยังไม่แน่ใจนะว่าข่าวจริงข่าวปลอมนะอย่าขอไปเช็คก่อนไม่มีเวลาเช็คนะครับแต่มันยังไงก็ผ่านอยู่แล้วอะ Stress Test ในเมืองไทยนะครับซึ่งถ้า Stress Test ในเมืองไทยผ่านเนี่ย แบงก์ชาติเขาก็จะยอมให้แต่ละธนาคารพาณิชย์เนี่ยจ่ายปันผลได้นะครับก็ไอ้พวกกลุ่มธนาคารที่จ่ายปันผลดีๆก็มีโอกาสเด้งแรงนะครับภาพของกลุ่มธนาคารวันนี้ก็ไม่ได้ดูแย่นะครับ ดังนั้นถ้าแม้ว่าตลาดหุ้นอเมริกาจะลงผมก็คิดว่าแรงกดดันที่จะมีต่อบ้านเรามันก็ คงไม่ได้เยอะมากหรอกนะครับเอาจริงๆเพราะว่าเราลงนำเขาไปก่อนล่วงหน้าตั้งเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณจากตัว NASDAQ ก็คงลงต่อนะครับมันมีอันนึงที่น่าสนใจนะครับเมื่อเช้าก็เขาไปดูใน Bloomberg เนี่ย Bloomberg เขาก็พยายามที่จะแกะเรื่องของ ภาพของตอนนี้ S&P มันเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าตอนนี้ S&P เนี่ยอยู่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย50วันครับเป็นการลงมา test ครั้งที่2แล้วพอการลงมา test ครั้งที่2เนี่ยเขาก็ไปถามบรรดาพวก นักกลยุทธ์บรรดาพวกนักวิเคราะห์นะครับอย่างไปถามคุณโรเบิร์ตเนี่ยฮะเดลูเซียเนี่ย เขาเป็น ที่ปรึกษานะฮะ Consulting Economist นะฮะของ Prudential Insurance นะฮะ ก็เขาก็บอกว่าอะไรครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยโอ้โหนี่มันเป็น เหมือนแบบว่า โมเมนตัมคือมันเป็นอยู่ในช่วงของ การวัดใจอ่ะมันอยู่ในช่วงการวัดใจของตลาดโมเมนตัมอย่างแท้จริงนะฮะเขาบอกว่าถ้ามันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย50วันรอบนี้นะคือก็วิบัติแอนบรรลัยไวป่วนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดรับได้คราวนี้ก็จะฟื้นเลยนะครับดังนั้นตอนนี้มันเป็นจุดที่เรียกได้ว่าทดสอบนะฮะเป็น Big Test นะครับอันนี้นะครับคุณแฟรงค์นะฮะCapillary นะฮะเขาก็เป็น strategist นะฮะของตัว Insinet นะครับซึ่ง ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าตรงนี้มันเป็น Big Test เหมือนกันนะครับถ้าผ่านได้ถ้ารับได้นะแล้วเด้งนะก็ตลาดก็จะพลิกฟื้นกลับไปเป็นขาขึ้นนะครับแต่ถ้า test แล้วหลุดลงมานะฮะก็ตัวใครตัวมันนะครับซึ่งปรากฏว่าพอไปดูในภาพของ NASDAQ เอา Bollinger Band มาจับเนี่ยน่ากลัวนะฮะเห็นทรงแล้วเห็นไหมเป็นครั้งแรกในรอบ4เดือนนะครับที่ลงมาอยู่ในกรอบของ lower band นะฮะถ้าลงมา lower band รอบนี้แล้วสไลด์ลงมาหลุด low นะฮะมันก็น่าจะมีการกลับเทรนเกิดขึ้นนะครับ lower band ก็น่าจะ move เปลี่ยนจากแนวเป็นขาขึ้นเนี่ยก็เริ่มที่จะหักหัวลงลงมานะครับน่าติดตามมากเลยนะตอนนี้เรียกได้ว่าตลาดหุ้นอเมริกาอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะจะอยู่จะไปก็ในคืน2คืนนี้แหละซึ่งโอกาสที่มันจะเดี้ยงเนี่ยสูงมากมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมช่วยไลค์ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยอดวิวก็ ถอยหลังลงคลองทุกวันนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยอดวิวของทุกคนยอดไลค์ยอดแชร์มันเป็นกำลังใจจริงๆนะครับมันก็จะทำให้ เรามันมีความสุขที่มาไลฟ์ในตอนเช้าไงหาข้อมูลมาให้นะครับแต่ถ้ายอดวิวมันสารวันเตี้ยลงอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะนี่ก็ตั้งใจทำให้เต็มที่เลยนะครับเอาเป็นว่าช่วยให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ